OverTopup สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกง เติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับ ไปจัดกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีก เช่นเคยนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการรีวิวเอเดนอาซาร่างทีมชาตินะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเอเดนอาซาร่างนี้นะครับคือเป็นสไตล์ hole player ที่พวกเราใฝ่ฝันนะครับ ต้องบอกก่อนร่างเก่าเป็น Creative Playmaker เนาะแต่ว่ามัน ต้องไปเล่นปีก แต่สไตล์มันไม่เป็น perfect winger นะครับ แต่จริงๆมันควรจะเป็น perfect มากกว่านะครับ ก็สไตล์ร่างนี้นะครับเป็น hole player มาแล้วนะครับผมก็ถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะ อายุ 27 ปีสูง 173 นะครับ เล่นไป 16 เกมยิง 10 แอสซิสต์4นะครับ ถือว่า เป็นตัวที่เก่งอีกตัวนะครับ แต่ว่าติดแค่เรื่องตัวเล็กนิดหน่อยนะครับ สไตล์ hole player นะครับ ส่วน AI สไตล์ผมให้มาเยอะมากนะครับ เล่นบอทเก่งมากนะครับ ถนัดปีกซ้ายนะครับ กลางรุก หน้าต่ำนะครับ แล้วก็ปีกต่ำนะครับ ปีกซ้ายทั้งต่ำนะครับ ขวาก็สามารถเพิ่มตำแหน่งให้เขาได้นะครับ โอเวอร์สูงสุดที่ผมทำได้นะครับคือ 105 นะครับ เกมรุกนะครับ 85 นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ปีกไม่ใช่กองหน้านะครับ ก็จะไม่ได้เน้นทางเกมรุกเท่าไหร่นะครับ ส่วน ball control นะครับ 98 นะครับ dribbling 100 นะครับ Tight possession 97 นะครับผม ซึ่งบอกก่อนนะครับว่า dribbling เยอะเนี่ยยิ่งเลี้ยงบอลติดเท้าดีนะครับ แล้วก็ low pass นะครับ 90 เลยนะครับร่างนี้คือข้อเด่นกว่าร่างเก่าก็คือการจ่ายบอลนะครับ lofted pass นะครับ 84 นะครับร่างเก่านี่จ่ายประมาณ 70 กว่าๆนะครับเหลืองๆนะครับ ส่วนจบสกอร์นะครับ finishing นะครับ 91 นะครับ ลูก curve 85 นะครับ ลูก set piece 77 นะเขาไม่ค่อยเล่นลูกตั้งเตะอยู่แล้วนะครับ ความเร็วนะครับ 93 นะฮะ speed ต้น 95 นะครับ ยิงแรง 90 นะครับ โอ้โห ก็คือค่อนข้างดีนะครับ ความแข็งแกร่ง 75 นะครับ balance 96 นะครับ ก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับ stamina 83 นะครับเท้าข้างไม่ถนัดก็ very high นะครับ ถ้าให้แนะนำก็จัดเขาเรียกว่าอะไร เพิ่มค่า physical contact ความแข็งสัก 80 นะครับ น่าจะดื้อกว่านี้เลยนะ แบบเลี้ยงบอลดื้อๆเลยแบบแข็งไม่ยอมล้มอะไรเงี้ยนะครับผม ส่วน booster นะครับ แนะนำให้เป็น Striker Instinct นะครับ เพราะว่าจะทำ105 ได้นะครับ แล้วมันก็เหมาะสำหรับพวกปีกพวกกลางรุกอยู่แล้วนะครับ พวกหน้าต่ำพวกกองหน้า Striker Instinct นี่มันตอบโจทย์ตรง ทุกส่วนนะครับ <coughs> ก็ใครอยากใส่อย่างอื่นก็ใส่ได้นะครับ แต่ถ้าอยากได้105ก็ต้องเป็น Striker Instinct นะครับ ก็ใส่ตามได้นะครับ จัดตามได้เดี๋ยวเปิดวิธีอัพให้ดูด้วยนะครับ ส่วนสกิลนะครับที่ให้มามี Double Touch นะครับ Cut Behind and Turn Sole Control นะครับ Acceleration Burst นะครับ นี่คือสกิลที่คนไม่ค่อยใช้เล่นกันนะครับ Long Range Curler นะครับ Long Range Shooting นะครับสกิลยิงมี 2 สกิลเนาะเหมือนจะมีอีกแหละนะครับ Acceleration Burst นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนใช้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวเล่นให้ดูก่อน First Time Shot นะครับ Outside Curler นะครับ Gamesmanship นะโหนี่มีพุ่งล้มด้วยนะครับ แล้วก็กัปตันซี่นะครับกับตันซี่นี่คือสกิลปัญญาอ่อนสุดแล้วนะครับ แม่งไร้สาระมากนะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ที่ผมเพิ่มไปนะครับ Two Passing ครับ Pinpoint Fighting Spirit นะครับ Marseille Turn แล้วก็ Flip Flap นะครับ ใครที่อยากได้อย่างอื่นก็ใส่ได้นะ Flip Flap เอาออกก็ได้ แล้วก็ไปใส่พวก Rising Shot Dribbling Shot หรือว่าจะเป็นพวก Knuckle Shot อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ ส่วนสกิลพวกนี้ก็เป็นออกแนวสายจ่ายนะครับ เพราะว่ามันเล่นกึ่งปีกกึ่งหน้าต่ำอ่ะคือการหน้าต่ำกึ่งปีกอ่ะที่ผมเล่นนะมันจะออกไปทางปีกซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนวิธีการอัพนะครับ6 10 10 8 8นะครับ ก็เป็นการอัพที่ทำให้ได้ 105 นะครับผมก็อัพตามนี้เลยนะครับค่าพลังดีมากนะครับ แต่โค้ชต้องเป็นอินซากิด้วยนะ ตัวอื่นไม่รู้นะครับ ไม่ได้ลองนะฮะก็สำหรับเอเดนซาก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมาดูเทคนิคโค้ชนะครับ ผมก็ตั้งแค่ counter target นั่นแหละนะครับ ไม่ได้ตั้งอะไรเยอะนะครับอุ้ยของตก ก็เหมือนเอามาเป็นตัวแทนเนม่านั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีอาซาเข้ามาผมก็เล่นเนม่านะครับ ส่วนอาซานี่อาจจะเปลี่ยนไปเล่นทางขวา แล้วก็เอาเนม่ากลับมาเล่นทางซ้ายเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเอเดนอาซาร่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้เพิ่มเทคนิคในเทคนิคแมตช์ในเทคนิคในเกมอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ก็แค่ counter target อย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันใน rank ดีกว่านะครับว่าเอเดนอาซาผมจะเก่งขนาดไหนนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้นะครับกับตัวเก่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับใครมีตัวเก่าอยู่แล้วอยากข้ามข้ามได้เลยนะครับ ก็ตัวเก่าถ้าเรื่องสกิลพิเศษ ผมว่าตัวเก่าดีกว่านะ Momentum Dribbling นี่ค่อนข้างจะเล่นง่ายกว่าในระยะหน้ากรอบแบบม้วนพลิกแล้วก็ยิงมันดีกว่านะครับ ส่วน Acceleration Burst นะครับต้องเล่นเป็นนะครับต้องใช้เป็นเดี๋ยวผมจะสอนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้มาดูก่อนนะครับว่าผมใช้ Acceleration Burst จะเป็นยังไงนะสำหรับเอเดนอาซานะครับมันเป็นตัวที่สกิลเนี้ยมันเป็นสกิลหากินผมอยู่แล้วนะครับ ตอนที่ผมเล่นเนม่าทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าผมจะใช้ Acceleration Burst บ่อยมากนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกมนี้เอเดนอาซาผมจะโดดเด่นไหมนะครับ หรือจะโดนพี่โคเก็บเรียบนะครับ เป็นตัวที่อัพได้ยิงได้ 91 เลยนะ ผมว่ามันยิงดีนะครับ ก็จากที่เล่นมาเป็น 10 เกมก็ใช้ได้นะครับ ยิงคมดีนะครับเอเดนอาซาลูกปั่นใช้ได้เลยนะครับ ถ้า เขาเรียกว่าอะไรแข็งๆนิดนึงนะแบบดื้อๆหามุมปั่นบ่อยๆโหดีเลยนะครับ มาผม
Well, it is a game which in the grand scheme of things may not have too much riding on it, but it is equally clear and very visible that there is
เริ่ม เกมครับฝั่ง เขามาในสีเสื้อ Sporting Lisbon นะ ครับฝั่งเราเป็น AC มิลานปีศาจแดง ดำนะครับ ฝั่งเขาน่าจะเริ่ม เคลียร์ก่อนนะครับจากด้านซ้ายไปขวานะครับ
much pride around it.
น่าจะเป็นสี เสื้อสี
Chants are filling our ears, proud renditions of hymns and songs.
เขียว ดำนะครับ เขียวดำขาวนะ ครับ
It is the perfect soundtrack.
ฝั่งเราก็เป็นสีขาวนะครับผม เริ่มเกมครับฝั่งเขาเริ่มเคลียร์
And nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much this game matters.
ก่อนครับ จ่ายข้ามมาก็ติด ครับมาคูคูเร ย่าฮะ แล้วจะ สวนก็สวนไม่ได้ครับเป็น
The scene
บัตโตนี่ครับขึ้นมาเอาติดเว ล่า
overflows with colour
ดักได้ครับ แล้วเข้ากลางมาที่เปโร่ครับ
and passion.
แล้วทางด้านของเอเดนซาแทงทะลุขึ้นมา เอ้าแล้วเป็นลูมินิเก้ครับหลุดมาจังหวะนี้หักเข้าในแล้วปั่นนิ่มๆโอ้โห
Underway here pretty promptly. Marvellous goal!
จ่ายบอลโคตรดีครับเอเดนอา
Well, one score, it's him.
ซาเนี่ยครับแล้วตัวจบเป็นลูมินิเก้ก็
And we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible.
ใส่ สกอร์รอได้เลยนะ ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเอเดนอาซา ผมจะมีบทมากกว่านี้ไหมนะ
Another moment of magic, a real wow moment.
ครับ 1 assist แล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับโหจ่ายบอลดีนะครับเป็น
Well, I think he was saying to his teammates, how dare you doubt
ผมชอบนะหลังๆผมว่าตัวจ่ายบอลนี่สำคัญนะครับเพราะว่า patch หลังๆมันอิงค่าจ่ายบอล
I doubt very much that this was in the script.
จาก ค่าพลังนะครับ สวยตัดได้ครับลูมินิเก้
Rummenigge was only too happy to help out in defence.
สวยขึ้นมาครับลุ ดกุลิต ฝากเข้ากลางไม่ ผ่านครับติดไปแล้ว
He's dealt with that very well, Peter.
ก็ได้ออก เตะมุม
It's a real show of discipline.
ลูกทุ่มครับเตะมุมห้าเลยตรงกลางสนาม บ้าไปแล้วนะครับ หมายครับเป็นตุรามครับ ทุ่มขึ้นมาก็ติดเขาครับแล้วตุรามเก็บได้อีกครั้งหนึ่งเวลาเข้ากลางมาครับอันเดรเป โรครับ
Milan leading here thanks to that early goal.
แล้ว ให้มาที่ลุดกุลิตพลิกมาลูมินิเกตอกสวยแล้วเป็นเอเดนอาซาดีครับผมโอ้โหหาช่องโคตรดี
1-0 the score.
มาดี
And just like that, he's into double figures now.
assist ลุม assist คืนครับแล้วเป็นทางด้านของ เอเดนอาซาครับวิ่งหลุดเดี่ยวโรนัลโดไปครับแล้วก็ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งไป
Perfect placement, one place to keep it from Bridge.
ครับผมไม่ได้ปั่นนะเมื่อกี้ปั่นไม่ติดครับ
No other outcome there.
<laughs> สวยเลยครับ 2-0 แล้วครับจากเอเดนอาซานี่ครับ
That was bang in the corner, unstoppable.
แล้วเป็นทางด้านของคูเรย่าครับจ่ายขึ้นมาฟิยา
Milan are doing very nicely, thank you.
ติดแล้วจังหวะนี้ จะ สวนครับเข้ากลางมาอันเด เปโรโอ้โหจ่ายไม่ผ่าน
Well, it's been an absolutely fabulous
แล้วเป็นอเล็ก ซานเดอร์สรอสครับแทงขึ้นมาดาวิดปิยาซัดเลยโอ้โหชนเสาโอ้เกือบโดนเหมือนกันครับ
A collective sigh of relief from the defence.
มาเป็นดาวิดปิยาร่างผู้สูงอายุนะครับ ร่างเติมแพ็คนะฮะร่างนี้ เติม50 บาทมั้งนะครับ50 บาทหรือ90 บาทไม่รู้จำไม่ได้นะครับก็เติมไปแล้วนะครับแล้วก็ย่อยไปแล้วด้วยนะครับ <laughs> วัตถุดิบการอัพบูทชั้นดีนะครับสวยครับมาจังหวะนี้พลิกมาโอ้โหโดนเบียดครับเป็นบัตโตนี่ครับแล้วยังจ่ายติดเด้งกลับมา
Rummenigge.
เอเดนาซาครับ Acceleration Burst หนึ่งทีแล้วตัดเข้ามาข้างใน
And here's Hazard. He's shifting through the gears here.
ขึงสวยครับแล้วเอเดนาซาหักเข้ามา Acceleration Burst อุ้ยไม่ติดแล้วโอ้โห
Dealt with nicely by the defence.
โดนเบียดไปครับเอาบอลไม่ได้ฮะ แล้วจังหวะ นี้ครับ
And he's quick to snatch it back.
คือหลังเลยครับผมปีเตอร์เช็ค สาดยาวขึ้นมาครับให้ทางด้านของวีราพักบอลออกด้านขวาครับให้มาที่ลียงตุลามครับเข้ากลางสวย กุลิตครับพลิกมาออกมาอา ซายครับแล้วจังหวะนี้
Another pass just keeps it ticking over.
ดึงหลอก Acceleration Burst สวยแล้วปั่นลูกนี้โอ้
He almost caught everyone out there the way he just
อะไรอะ
Out the room to get the shot in.
อะไรอะ ทำไมออกอะ ปั่นยังสวยออกเฉย ออกจริงดิ อะไรครับเนี่ยโอ้โหแล้วมันออกได้ไง น่ะ
Thuram picks it up from the goal kick.
โอ้
Now it's Gullit.
เกินไปเปล่าวะนะไหนลองใหม่ดิแล้วจังหวะนี้ดึงมาครับโอ้โหใจ
Now it's Hazard.
Acceleration Burst ครับแต่ไม่ติดอะไรยังตัด
Hazard showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
ได้ครั้งหนึ่งครับ อาซา Acceleration Burst สวยแล้วหลอด ม่วงนี่ครับตานี้หลอดม่วง
Hazard!
เฮ้ย ไอ
More pressure on the opposition goal.
อย่าให้มีครั้งที่
Milan really are in the ascendancy here, and they know they have to register while
3 นะ อย่าให้ มีครั้งที่ 3 นะ เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่โคบ้าปะเนี่ยพี่โคเล่นตลกกับผมปะเนี่ย
that's the case.
ผมยิงองศาดีมากการจัดร่างกายดีมากแล้วก็ สองลูกเลยนะไม่ใช่ว่าผมหันหลังหรือว่าเอียงตัวยิงนะทุกคนมันคือองศาที่แม่งต้องเข้า
Bastoni gets over and intercepts.
แล้ว
No, no way through there.
ไม่ตรงกรอบ อะไรครับเนี่ย ไหนขออีกทีนี่
Now it's Hazard.
ขึ้นมา Acceleration Burst ไม่ติดครับแต่ว่ายัง
Hazard powering forward here.
กระชากได้อยู่แต่เป็นด้านเอเดนซา
He is through here.
Acceleration Burst อีกหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้ผมจะ
And yet another chance goes to waste.
แปลกๆแฮะ <laughs> เฮ้ยทำไมลูมินิเก้ยังปั่นได้เลยเฮ้ยอันนี้3ทีแล้วนะ ไอ้ครั้งที่4นี่ไม่ควรแล้วนะ <laughs> เฮ้ยมึงเกินไปปะเนี่ยพี่โคอะไรอะทำไมพี่โค
Rice.
ผมล็อกผลกับ
That will annoy the manager.
ผมขนาดนี้เนี่ยเฮ้ย
They're making themselves too predictable here.
คือ 1 ใน 3อ่ะมันต้องตรงกรอบสักลูกเว้ยทุกคนแล้วดู
Platini.
อ่ะลูกนี้เปิดมาเข้าหัวลูมินิ
He has found the way through.
เก้
Oh, what a climb!
มันโคตรง่ายอ่ะทำไมเอเดนาซาผมไม่ได้วะทุกคน
More and more!
อะไรอ่ะ เฮ้ยครั้งที่4นี้ไม่ควรแล้วนะพี่โคนะ
And surely that settles it.
มันเกินไปแล้ว นะไอเกมอื่นผมกดแฮตทริกผมก็ทำมาแล้วทำไมไม่เห็นมีปัญหาทำไมตานี้ผมอัดคลิป
Sporting really were asking for trouble there by failing to cope with a formidable press.
แบบ เฮ้ ยพี่ผมขอ โชว์เท่ได้ไหมสักคลิปหนึ่งอ่ะ คือพี่โคให้ผมไม่ได้กลัวคนไปสุ่มเยอะหรือว่าไงกลัว
3-0, and things are starting to look awfully cosy.
แบบอาซามันเก่งเกินคนไปสุ่มหรือไงฮะ
Oh, this looks sharp.
งงมากนะครับทุกคนโอ้โห
Sørloth.
อะไรครับเนี่ย อย่านะอย่าให้มีครั้งที่4นะ
Cucurella. Szoboszlai.
จังหวะนี้ครับมันเป็นทางด้านของ เขา บิสเคอร์เลอร์มาครับโอ้โหก็ติดเซฟไปครับแล้วน่าจะจบครึ่งเวลาแรกเลยครับผม
Great strike. The test for the keeper. Well,
แต่ผมงงจริงนะทุก
And it's half-time here.
คนจังหวะปั่นผมมัน
So no shortage of thrills, no shortage of fireworks, but all very one-sided.
ลูกแรกเนี่ย คือองศาดีมากๆนะครับหันหน้า เข้าหาประตูแล้วก็ตัวไม่ได้เอียงเหมือนลูกที่ 3ด้วยนะครับ ลูกแรกนี่คือ
We appear perhaps headed for a cricket score at this rate,
ปั่นเน้นอะผมว่า ยังไงก็โอกาสเข้าเยอะไอ้ลูก ที่ 2อะหลอดม่วงหัน
unless there is a significant change in fortune.
หน้าเข้าประตูนะเว้ย
It is 3-0
Acceleration Burst เข้าไปแล้วเลี้ยงจี้เข้าไปกดหลอดม่วงเต็มๆแม่งยิงออกแล้วลูกที่
at half-time. Peter, do I really need to say anything, or can I simply refer you to the scoreline?
3 คือ อ่ะร่างกายมัน ดูฝืนๆหน่อยแต่ลูมินิเก้ก็ยิงเข้าลูกแรกอะเห็นปะ
Milan are cruising it at half-time, 3-0 ahead.
ทำไมเอ เดนาซาผมผิดอะไร คือพี่โคบอกไม่ให้แอคครับผมไม่ให้โชว์เท่ครับเดี๋ยวคนไป สุ่มเยอะหรือว่าไงกลัวรวยเหรอพี่โอ้โหแต่จริงๆมันเก่งนะทุกคนถ้ามัน
Substitution on the field. Number 20, David Villa.
เป็นเกมอื่นอ่ะมันยิงได้นะเว้ยเกมนี้มันสึกยิงไม่ได้
And we're off again. Rummenigge.
Hazard.
และ Acceleration Burst มาครับลูกนี้
Coming on the field.
หาพื้นที่ double touch แล้วหลอดม่วงมาดิโอ้โหไม่มี
Reached
X ไม่มีพวก
Number 9, Hazard, well, he was given the time and room initially to hold on to the ball, but eventually he was squeezed that bit harder and the task became too much.
Rising Shot ไม่มีพวกแบบ ไอ้ skill ช่วยยิงอ่ะ มันก็เลย ดูไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะทุกคน โอ้แต่ผมเสียดายสุด แล้วลูกแรก ลูกสองอ่ะ
I think he's got to be a little quicker in his distribution then and get others into the match.
ลูกสามไม่ ค่อยเท่าไหร่นะ ไอ้ลูกนี้ยังยิงตรงนะครับทั้ง เหวอเลยนะครับยิงออก 3ลูกเลยอ่ะงงมากนะครับ
And here's Alvarez. Szoboszlai.
เป็นโซโบสไลด์ครับ แข็งเหรอแข็งเหมือนกัน อุ้ย ชิบหายแล้ว
And the shot's on here.
จิ้มมาอุ้ยสวยครับไม่ฟาวแล้วจังหวะได้สวนครับขึ้นหน้ามาลูมินิเก้เอ้ยไม่ใช่ลุกลิกให้ลูมินิเก้แล้วมาที่เดนซาครับเอซาจาก
Milan 3 up and in almost complete control.
Acceleration Burst ครับโอ้โหแต่ไปเข้าทางเขานะครับ
Rice.
แล้วโดนสวนขึ้นมาเป็นทางด้านของโซโบสไลครับขึ้นหน้ามาอัลเวเรส
For Szoboszlai.
1-2 กับเอ็มบัปเป้ปัปเป้จะไหลขึ้นอัลเวเรสครับ
Mbappe.
แต่ไม่ผ่านทางด้าน
Good read, needed to be.
ของเรียงตุลามแล้วเป็นพาดินี่ครับสวนขึ้นมา
Platini.
1-2 กับลุกกุลิตครับลุกกุลิตไหล
And it's Gullit.
ขึ้นมาให้พาดินี่โอ้โหแต่มันติดที่กู
Oh, it's a promising build-up, this. Plenty of really nice passing.
คูเลย่าครับ จะโดนสวนขึ้นมาบอลยาว แต่ก็เก็บได้ครับเป็นในทางด้านของเอเดนอาซาครับเก็บบอลสวยแล้วฝากออกข้างไม่ถึงครับโซโบสไลด์ตัดได้แล้วจังหวะอย่างนี้โดนสวนอีกแล้ว
Is onto it in a flash. Hazard. Alvarez.
เป็นทางด้านของเอ็มบัปเป้โอ้โหโดนจิ้มทางด้านอาราโคครับ
And here's Mbappe. Araujo does well to get it back.
เก็บหมดครับเอ็มบัปเป้นะครับ จกกระเป๋าดูดีๆนะครับเผื่อมีเอ็มบัปเป้อยู่ในกระเป๋านะครับโอ้โห บูลลี่นักเตะตัวเองซะแล้วกูแต่จังหวะนี้
Milan have got it back and they'll have another go.
ออกข้างมาเอเดนอาซาจาก Acceleration Burst โอ้โหไม่ผ่านครับไคเซโดครับตัดไปได้ครับ
Sporting can breathe again,
แล้วโดนสวนขึ้นมาก็ไม่ผ่านวีล่าผมบ้าง
just.
ครับมาทางด้านของ
Well, I thought they got off lightly there.
เอเดนอาซาอีกครั้งหนึ่ง อาซา Acceleration Burst หลุดมาลูกนี้แล้วอาซาจะ
The odds were stacked against them.
Acceleration Burst อีกทีหนึ่งโอ้โห ไม่ผ่านครับ
A reprieve, albeit perhaps momentary.
กดไม่ทันนะครับ เป็นทางด้านของ เดแคนไลท์ครับ
Oh, he's enjoyed that.
ขึ้นหน้ามาเอ็มบัปเป้
He evidently loves the contest.
1-2 กับทางด้านของใครวะมองไม่เห็นชื่อ สโบสไลด์ครับโอ้แล้วจังหวะนี้จะจ่ายให้เดแคนไลท์ครับแล้วจังหวะได้สวนแม่ไม่ผ่านลูดิเกอร์ครับเมสซี่
Rudiger spots it and intercepts.
1-2 จ่ายเอาข้างมาเข้ากลางมาให้ที่กับโซโบสไลด์ครับจะส่งหลอดม่วงครับแต่ว่าไม่ผ่านติดบล็อก
Szoboszlai. Rummenigge running with the ball.
ไป ได้สวนขึ้นมาจังหวะนี้เอเดนอาซาแทง
Hazard.
ขึ้นมาลูเมเก้ไวกว่า
Oh, that looks a good ball through. Rummenigge.
ดักสวยครับแล้ว Acceleration Burst หลอกหนึ่งทีแล้วหมักเซย
Hazard almost face-to-face with his great rival.
เทิร์นโอ้โหโคตร สวยลูกนี้แล้วเลี้ยงจี้เข้าในจ้า double
Oh, he's got that all wrong, and it's a penalty.
โอ้โหจาน ใบแดงต้อง มาแล้วครับ
So a big, big chance now from 12 yards.
จาน แดง โอ้โหเหลืองอ่ะ มัน ไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะ
And he is going into that little black book.
ครับแล้วก็ไม่ได้แรงขนาด นั้นเนาะเพราะว่ามันเข้าจากด้านหน้านะครับถ้ามันเข้าจากด้าน
Yeah, well, they were exposed and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent the goal then.
หลังมันก็จะเป็นใบแดง นะครับ โอ้โหแล้ว turn หลอกมายังสวยอ่ะคือนิดเดียวผมจะ double touch ยิงแล้วนะครับ โอ้มาเป็นจุดโทษก็แล้วกันนะครับเอเดนซาผม จะยิงจุดโทษนะครับ
Neuer, in the context of the game, he must save it.
อาซาผมอยู่ ไหน ฮะ อย่าบอกนะว่าเจ็บ โอ้โหเจ็บจริงทุกคนดูใน map ข้างล่างอาซาผมนั่งอยู่ข้างๆสนามครับโอ้โหเป็นแพทย์สนามไปแล้วเจ็บครับโอ้แล้ว เป็นลูมิเน
As you like, and they're running away with it.
เป็นทางด้านของ ลูกกลิกครับ ยิงไปแล้วโอ้โหจ่อยเลย ทำอุตส่าห์เลี้ยงหลอกมาเข้า
Not much more than a formality.
กรอบเขตโทษแล้วโดนเสียบอ่ะ
That's a good penalty. Made the keeper commit early and set himself up for
แต่นี่แม่งจะ ได้ยิงนะครับไอ้โคแม่ง ดูดิพี่โคไม่ให้อาซา
quite a comfortable finish.
ผมยิงโอ้โห รั่วเลยนี่ ครับ
It's become a case of men against boys.
โอ้พี่โคแม่งเอาทุกทางจริงนะ คือแบบแม่ยิงไม่เข้าไม่ ว่านะครับแม่งไม่ให้กูยิงจุดโทษอีกนะครับโอ้โห
Shot could be on.
ใจร้ายจัดนะครับ สวย
There's a beautiful simplicity about this contest.
มาครับได้สวนหัวอาซาผมยังไม่หายแล้วยังไม่กลับมานะครับ
Dogged defence on the
รอครับ ดึงรออาซาอาซาออกมาแล้วสวยดิอาซาไป จังหวะนี้ครับอาซามาเข้าในแล้วดึงหลอกโอ้โหหลังหักไปดิแล้วจังหวะนี้
Threads one in.
double touch ปั่นโค้ง
And that's just wide.
มัน4 ครั้งแล้วนะ <laughs> โอ้แม่งพี่โคทำกับผมเกินไปว่าทุกคน
Substitution on the field.
จังหวะนี้ดึงหลังหักแล้วอะแล้วหันไปปั่นโค้งก็กลายเป็นว่า
There is some activity down on the touchline.
ออกอีกแล้วนะครับแม่ งเอ้ย 4 ทีติดๆนะครับ
It seems there's going to be a change.
โอ้อาซากูผิดอะไรเนี่ย โอ้เบอร์เกอร์แดนสเปนกูนะครับโอ้โห จบเลยนะครับหรือว่าต้อง
Milan have really been terrific at snuffing out the threat.
ใส่เสื้อฟ้าว่าใส่ เสื้อขาวแล้วมันจะไม่เก่งไหมเนี่ย
Now for something different.
<laughs> สวยครับแล้วจังหวะนี้มาขอเพ ลท้ายเอ้ายัง
Oh, well played, well sorted out.
ติดอีก จังหวะนี้เหลือทดแค่2 นาทีนะครับ ปอจบเลยไหมจานยิงได้ก็เท่าเดิมก็
Szoboszlai. Time added on will be
แพ้เหมือนเดิมนะ มา
2 minutes.
ขอได้แจ้งเกิด โอ้ โหพี่โคมึงนี่
And that's it.
กับกูนี่เป็นไรเนี่ยคือจับหลุดอยู่แล้วเนี่ยพี่โค
It is all over. Well, that was a tale of two very different teams.
โอ้แล้ว จบไปครับผมสำหรับ
One driven, ruthless, prolific.
คลิปรีวิวอาซาแบบหดหู่หดใจ มากนะครับโอ้คือแบบ
The other quite the opposite in all of those areas.
หลอกสวยทุกช็อต
The result,
หามุม ยิงโคตรดีแต่แม่งยิงไม่
a very accurate reflection of what we saw.
เข้าพี่โคแม่งทำร้ายจิตใจผมมากนะครับโอ้โหแล้ว
Rummenigge voted man of the match, and deservedly so.
จบไป 4-0 ครับแต่ว่าเดนาซายิงไปลูกหนึ่งกับ1 assist นะครับผมก็และอีก1จุดโทษเป็นคน
What are your thoughts on today's game then, Jim?
เรียกฟาว ให้นะครับ
Well, the look on the manager's face says it all.
ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ ผมนะครับติด แค่ตัวเล็กกับ ไม่แข็งแค่นั้นแหละ
He knows he set his attack up perfectly and the players carried out his instructions to the letter, it would seem.
ส่วนอื่นๆมันเก่งนะ ครับเรื่องยิงคมอ่ะ เกมอื่นๆมันยิงได้ดีกว่านี้ นะสำหรับเกมนี้ผม ว่าอาจจะ ติด
Everything working very nicely.
buff ของพี่ โคนะครับก็เลย ไม่คมนะครับแม่งพี่โคแบบไม่อยากให้เกิดอะไม่อยากให้คนไปสุ่มเยอะเดี๋ยวรวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้รั่วเลยโอเคผมถ้าชอบนะครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว Skill Acceleration Burst ผมสอนใช้แน่นอนนะครับแบบในคลิปนี้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผมของเก่งของดีนะครับ